กลับมาอีกครั้งกับเมนูตามคำเรียกร้องของสองกอค่ะ ปีกไก่ทอดซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ ต้องขอ ปีกไก่ทอดเหลืองๆ กับซอสมะเขือเทศ ปีกไก่ทอดซอสมะเขือเทศ ของสองกอ ไก่ทอดกำลังเหลืองเลยจ้า น้ำซอสเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพร้อมคลุก เดี๋ยวใส่ผงออริกาโน่สักหน่อยหนึ่งเพิ่มความหอมของน้ำซอส มันจะเหลืองหรือมันจะไหม้ครับพี่น้อง คลุก ซอสค่ะ สีสันก็จะสีแดงๆหน่อยออกส้มๆแดงๆซอสก็จะมีรสชาติหน่อยเปรี้ยวๆหวานๆเด็กๆชอบ จัดไปเมนูตามคำเรียกร้องของ สองกอ เสร็จแล้วครับ กับเมนูวันพฤหัสไก่ราดซอส มะเขือเทศ ชุ่มๆกับซอสมะเขือเทศ